ลมแรงมาก เดี๋ยวมือบังกล้องไว้นะคะลมแรง ว้าวการการเข้า แยกน้ำบนนะคะฝั่ง อีกมุมหนึ่งของฝั่งวัดบางกระจะนะคะวันนี้ให้ท่านผู้ชมชมอีกมุมหนึ่งนะคะ เคยเห็นแต่มุมด้านหน้าวัดพนัญเชิงวันนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ชมแต่ฝั่งขวามาดูฝั่งซ้ายบ้าง ว้าว ลืมนับเลยท่านผู้ชมมันมีกี่เรือโป๊ะสี่ก็สี่ <laughs> ใช่ค่ะ